พบกับผม Toze Channel ครับกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่คริสตจักรที่ 1 เวียงเชียงรายครับหรือว่าโบสถ์คริสต์เมืองเชียงรายนั่นเองครับ สวยมากๆนะครับ นี่ถ้าไม่เห็นตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบจากมุมนี้จะไม่เห็น เครื่องหมายไม้กางเขนใช่ไหมโอ้โหอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับแบบนี้ก็สวยนะข้างๆนี่ ใช่ ศิลปะที่บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเรากำลังเลี้ยวไปทางซ้ายครับตอนนี้ ใช่ นี่ครับก่อตั้งหอระฆัง เป็นรูประฆังนะครับโอ้โหสวยนะครับ ใช่ ด้านบนนี่ก็คลาสสิกมากๆ ใช่ชัวร์โอ้โห สวยมาก <coughs> ชัวร์เพราะว่า โอ้มุมนี่แบบ ไม่ธรรมดา นี่ครับตรงนี้สวย กินเฟรมยาวๆเลย แล้วก็ตรงเนี้ยครับ สวย สวยสวยโหเนี่ย ครับ สวยมาก สวยมากครับสวยมาก อาจจะมีเสียงคนใช้รถใช้ถนนดังไปหน่อย นะไม่ว่ากันเนาะ มันเป็นที่เขานะ ใช่ใช่ กวนสนั่นหวั่นไหว โอเค มาโบสถ์เราสงบนิดนึงครับ มุม ด้านบนนี่ด้านข้างโหแบบ ทรงฝรั่งเลยนะยุโรปเลยนะ สวยมาก <coughs> อันนี้ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ครับ ด้านนี้เป็นอาคารพระวิหาร 2014 ครับ โอ้โหมี ด้านข้างตรงนี้ นี่ครับ มุมไหนดีครับให้เห็นชัดๆนี่เลย นี่เลย อาคารพระวิหาร 2014 เดือนกุมภาพันธ์ ใช่ประตูนี้ปิดนะครับ ต้องไปเข้าอีกทางหนึ่งแต่ไม่เป็นไรครับสวยเหมือนกันครับ มองได้เลย ใช่โอ้โหแบบ ทรงฝรั่งมาเลย เนี่ยโอ้โฮ ด้านบน อันนี้ลงมาด้านล่าง อื้อฮือแล้วก็ โอ้โฮ ใช่ครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ อ๋อ บ้านฝรั่งเลยครับ โอ้โฮสุดยอดเลย อาจจะมีรถจอดเล็กน้อยไม่เป็นไร แต่โดยรวมก็ถือว่าสวยอยู่ดี ใช่ อื้อฮือ เสียงตัดหญ้าใช่ไหมครับเนี่ย โอ้โฮดังเชียว ใช่ แล้วมุมนี้อะครับ ยังมีด้านข้างอีกนะแต่คงต้องไปด้านนอกแล้วแหละ เพราะด้านในดูแล้วน่าจะไม่ถนัดแล้วแบบหญ้าเยอะมาก เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเดินอย่างเงี้ยโอ้โฮเราต้องลุยเข้าไป โอ้โฮไม่ง่ายไม่ง่าย เออ โอ้โฮตรงด้านนี้สวยนะ สวย เออๆด้านนี้แล้วกัน โอเค นี่ก็หมดไปหนึ่งที่แล้วนะครับผมกับคริสตจักรที่1เวียงเชียงรายครับ แล้วก็พบกับผมต่อได้ในช่วงหน้า จะเป็นสถานที่ใดหรือจะไปรับประทานอาหารที่ร้านไหนต้องรอดูกันช่วงนี้พักสักครู่ครับ